ระเบียบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลว่าด้วยการจ่ายเงินรางวัลในการจับกุมผู้ขายสลากเกินราคา พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระเบียบนี้ประกาศราชกิจจานุเบกษา เมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยที่เป็นการสมควรแก้ไขปรับปรุงระเบียบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ว่าด้วยการจ่ายเงินรางวัลในการจับกุมผู้ขายสลากเกินราคา พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อให้การจ่ายเงินรางวัลในการจับกุม ผู้ขายสลากเกินราคามีหลักเกณฑ์ ขั้นตอนและอัตราการจ่ายเงินรางวัลการจับกุมผู้ขายสลากเกินราคา เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเหมาะสมยิ่งขึ้น อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สิบสาม อนุ หก แห่งพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด และมติคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลในคราวประชุมครั้งที่ สาม ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงวางระเบียบไว้ดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ระเบียบนี้เรียกว่าระเบียบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลว่าด้วยการจ่ายเงินรางวัลในการจับกุมผู้ขายสลากเกินราคา พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อสอง ระเบียบนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันประกาศเป็นต้นไป ข้อสาม ให้ยกเลิกระเบียบสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลว่าด้วยการจ่ายเงินรางวัลในการจับกุม ผู้ขายสลากเกินราคา พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อสี่ ในระเบียบนี้ สำนักงานหมายความว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ผู้อำนวยการหมายความว่า ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เจ้าหน้าที่หมายความว่า พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ รวมถึงเจ้าพนักงานอื่นๆซึ่งกฎหมายให้มีอำนาจในการจับกุม สลากหมายความว่า สลากกินแบ่งรัฐบาล รวมถึงสลากอื่นใดที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นผู้ดำเนินการจัดพิมพ์และจัดจำหน่าย ผู้แจ้งความจับกุมผู้แจ้งความนำจับหมายความว่าผู้แจ้งความว่ามีการกระทำผิดกฎหมายเกี่ยวกับการขายสลากเกินราคา จนนำไปสู่การจับกุม เงินรางวัลหมายความว่า เงินที่จ่ายให้แก่ เจ้าหน้าที่ผู้จับกุม และผู้แจ้งความนำจับผู้ขายสลากเกินราคา ข้อห้า สำนักงานจะได้พิจารณาจ่ายเงินรางวัลให้แก่ผู้แจ้งความนำจับ และเจ้าหน้าที่ผู้จับกุมผู้ขายสลากเกินราคาในเมื่อคดีถึงที่สิ้นสุดแล้วโดยมีหลักเกณฑ์และอัตราการจ่ายเงินรางวัลในการจับกุมดังนี้ ข้อ ห้า วงเล็บหนึ่ง เจ้าหน้าที่ผู้จับกุมได้รับคดีละเท่ากับจำนวนเงินที่เปรียบเทียบปรับ แต่ไม่เกินคดีละห้าร้อยบาท การจ่ายเงินรางวัลให้กับเจ้าหน้าที่ที่จับกุมในหน่วยงานหรือส่วนงานเดียวกัน กรณีดำเนินการจับกุมผู้ขายสลากเกินราคารายเดียวกันเกินกว่าหนึ่งครั้งให้มีสิทธิ์รับเงินรางวัลนำจับ หนึ่งครั้งต่องวด วงเล็บสอง ผู้แจ้งความนำจับได้รับคดีละเท่ากับจำนวนเงินที่เปรียบเทียบปรับแต่ไม่เกินคดีละห้าร้อยบาท การจ่ายเงินรางวัลในการนำจับกรณีผู้แจ้งความนำจับ แจ้งความนำจับผู้ขายสลาก เกินราคารายเดียวกันเกินกว่าหนึ่งครั้งให้มีสิทธิ์รับเงินรางวัลนำจับหนึ่งครั้งต่องวด การจ่ายเงินรางวัลในการจับกุมผู้ขายสลากเกินราคาให้แก่ผู้แจ้งความนำจับหรือเจ้าหน้าที่สำนักงาน จะทำการโอนเงินผ่านธนาคารไปยังเจ้าหน้าที่หรือผู้แจ้งความนำจับ ข้อ หก ให้เจ้าหน้าที่ผู้ จับกุมหรือผู้แจ้งความนำจับเสนอเรื่องต่อหัวหน้าหน่วยงานที่ทำการจับกุมตามข้อ ห้า เพื่อพิจารณาขอรับเงินรางวัลในการจับกุมผู้ขายสลากเกินราคาต่อสำนักงาน ข้อ เจ็ด การขอรับเงินรางวัลในการจับกุมผู้ขายสลากเกินราคาต้องมีหนังสือ จากหัวหน้าส่วนงาน ที่ทำการจับกุม ซึ่งมียศพันตำรวจเอก หรือผู้ที่มีตำแหน่งหัวหน้าสถานีหรือข้าราชการระดับชำนาญการพิเศษหรือระดับแปดขึ้นไป โดยยื่นเอกสารตามแบบแนบท้ายระเบียบนี้ และมีเอกสารประกอบอย่างน้อยดังนี้ วงเล็บหนึ่ง รายงานการจับกุมและหลักฐานการจับกุมประกอบด้วยวงเล็บกอไก่ สำเนาบันทึกการจับกุมหรือบันทึกแจ้งข้อกล่าวหา วงเล็บขอไข่ สำเนาบันทึกการเปรียบเทียบปรับ หรือสำเนาใบเสร็จรับเงินค่าปรับ วงเล็บสอง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของผู้แจ้งความนำจับและเจ้าหน้าที่ผู้จับกุมวงเล็บสาม สำเนาหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้รับเงิน ข้อ เจ็ด วรรคสอง สำนักงานจะจ่ายเงินรางวัลในการจับกุมผู้ขายสลากเกินราคา เมื่อได้ยื่นคำขอ ภายในหกเดือน เมื่อคดีถึงที่สุด และได้รับเอกสารประกอบการขอรับเงินรางวัลครบถ้วนถูกต้อง โดยจะทำการโอนเงิน ผ่านบัญชีธนาคารที่ได้รับแจ้งความประสงค์โดยตรง และถือว่าหลักฐานการโอนเงินผ่านบัญชีเงินฝากดังกล่าว เป็นหลักฐานการจ่ายเงินให้กับผู้แจ้งความนำจับและเจ้าหน้าที่ ข้อ แปด คำขอเงินรางวัลในการจับกุมในปีงบประมาณใดให้เบิกจ่ายภายในวงเงินของปีงบประมาณนั้น โดยไม่นำไปเบิกในปีงบประมาณถัดไป ข้อ เก้า ให้ผู้อำนวยการรักษาการตามระเบียบนี้และให้มีอำนาจออกหลักเกณฑ์วิธีการประกาศคำสั่งและอื่นๆเพื่อให้เป็นไปตามระเบียบนี้ ข้อ เก้า วรรคสอง ในกรณีมีปัญหาเกี่ยวกับการปฏิบัติตามระเบียบนี้ให้นำเสนอผู้อำนวยการเป็นผู้วินิจฉัยชี้ขาดคำวินิจฉัยดังกล่าวให้เป็นที่สุด ข้อ สิบ การยื่นขอรับเงินรางวัล ในการจับกุมซึ่งได้ยื่นก่อนวันที่ระเบียบนี้มีผลใช้บังคับและยังดำเนินการไม่แล้วเสร็จ ให้ดำเนินการต่อไปตามระเบียบ ที่ใช้บังคับอยู่เดิมจนกว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จ ประกาศณวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประธานกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล กฎหมายที่เกี่ยวข้อง พระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มาตราสามในพระราชบัญญัตินี้ คณะกรรมการหมายความว่าคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาล ผู้อำนวยการหมายความว่า ผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล พระราชบัญญัติสลากกินแบ่งรัฐบาล พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มาตราสิบเอ็ด ให้มีคณะกรรมการคณะหนึ่งเรียกว่าคณะกรรมการสลากกินแบ่งรัฐบาลประกอบด้วย อนุหนึ่ง ปลัดกระทรวงยุติธรรม ปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธานกรรมการ อนุสอง ผู้แทนกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ผู้แทนกระทรวงมหาดไทย ผู้แทนกระทรวงยุติธรรมผู้แทนสำนักงบประมาณ ผู้แทน สำนักงานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจและผู้แทนสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยเป็นกรรมการ อนุสาม กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจำนวนสามคนซึ่งคณะรัฐมนตรีแต่งตั้ง จากผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศกฎหมายการตลาดหรือสังคมด้านละไม่เกินหนึ่งคนเป็นกรรมการ ให้ผู้อำนวยการเป็นกรรมการและ เลขานุการ พระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด มาตรา สิบสาม ให้คณะกรรมการมีอำนาจหน้าที่ควบคุมดูแลกิจการและวางนโยบายของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ อำนาจหน้าที่เช่นว่านี้ให้รวมถึง อนุหนึ่ง การออกระเบียบหรือข้อบังคับเพื่อปฏิบัติการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ อนุสอง การออกระเบียบหรือข้อบังคับว่าด้วยการประชุมอนุสาม การออกระเบียบหรือข้อบังคับว่าด้วยการจัดแบ่งส่วนงาน และวิธีปฏิบัติงานอนุสี่ การกำหนดตำแหน่ง อัตราเงินเดือนการให้สวัสดิการและการสงเคราะห์พนักงานและลูกจ้างอนุห้า การออกระเบียบหรือข้อบังคับว่าด้วยการบรรจุ การแต่งตั้งการเลื่อนเงินเดือน การออกจากตำแหน่ง วินัยและการลงโทษพนักงานและลูกจ้างตลอดจนการให้สิทธิแก่พนักงานและลูกจ้างอุทธรณ์การลงโทษได้ด้วย มาตรา สิบสาม อนุหก การออกระเบียบหรือข้อบังคับว่าด้วยการจ่ายเงิน ประเภทค่าพาหนะค่าเบี้ยเลี้ยงเดินทางค่าเช่าที่พักค่าล่วงเวลาและการจ่ายเงินประเภทอื่นๆมาตรา สิบสาม อนุเจ็ด การกำหนดราคาวิธีการจำหน่าย และการคัดเลือกตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล มาตรา สิบสาม อนุ เจ็ดทับหนึ่ง การออกประกาศกำหนดประเภทและรูปแบบสลากกินแบ่งรัฐบาลโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี ทั้งนี้ต้องให้ต้องจัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้เสีย และศึกษาผลกระทบทางสังคมเพื่อนำมาประกอบการพิจารณาก่อนออกประกาศ รวมทั้งต้องให้ผู้ด้อยโอกาสและคนพิการเข้าถึงการเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วย อนุ เจ็ดทับสอง กำหนดอัตราเงินที่จะจัดสรรเป็นรายได้แผ่นดิน ตามมาตรา ยี่สิบสอง อนุสอง และค่าใช้จ่ายในการบริหารงานตามมาตรา ยี่สิบสอง อนุสาม อนุ แปด การออกระเบียบ หรือข้อบังคับว่าด้วยการซื้อและการจ้าง อนุ เก้า การพิจารณาและอนุมัติงบประมาณประจำปี อนุ สิบ การออกข้อบังคับว่าด้วยการจ่ายเงินบำเหน็จ การจ่ายเงินสวัสดิการ และการจ่ายเงินสงเคราะห์ แก่พนักงานและลูกจ้างตลอดจนการจัดการเกี่ยวกับกองทุนบำเหน็จ พนักงานและลูกจ้าง กองทุนสวัสดิการ และกองทุนสงเคราะห์